เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดค่ะพี่น้องหลังจากที่มื้อคืนคณะหมอลำเสียงวิหคไปทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าตกใจมาก
อืม แล้วแม่ๆแฟนคลับทันเบิ่งทางไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
พากันแบบเอ้าอิหยังเกิดอิหยังขึ้น
เอาหยังนั่นเกิดหยังขึ้นอยู่บนเวทีเสียงวิหค
ค่ะ อืม
แล้วเพลงหยุดแดนเซอร์หยุด
อืม
นักร้องก็คือตกใจแบบตอนกำลังแบบทำการแสดงอยู่
ค่ะ
ก็คือแบบเออถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ่บ่ค่อยเกิดขึ้นกับคณะหมอลำ
อืม แล้วก็ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยแหละเพราะว่า
เออไม่ไม่มีแหละ
เพราะว่ามันก็จั่งใดล่ะแล่นขึ้นมาเทิงเวทีเลยนะพี่น้องคะ
เออ เออ สิว่าเมาบ่ก็บ่บ่รู้อะเพราะว่าเพิ่นมาแจ้งนะคะ
อืม
มันเป็นเหตุการณ์น่ะพี่น้องเพิ่นว่า
อืม เหมือนกับเพิ่นใจร้อน
เออเพิ่นใจร้อนแบบหมอลำคนมันก็หลายเป็นพันๆชีวิต
อืม อืม
บัดนี้ได้ยินว่าแบบลูกเพิ่นเสียบ่
ค่ะ
เออ ลูกเสียก็แบบแล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเทิงเวที
อืมอยากให้อั่นทาง อ่า นักร้องศิลปินประกาศให้
แม่นนักร้องก็คิดว่าเพิ่นสิมาทำร้ายบ่เพิ่นก็ฟ้าวผลักออกเลยเพิ่นตกใจ
อืม ค่ะ
โอ้พี่น้องแนบเออ
เทิง อืม เทิงกราบเทิงไหว้ว่า เออ เนี่ย ลูกเสียประกาศให้แหน่ แต่ก็ถ้าสิประกาศก็คือต้องไป
เออแบบ
อ่า พิธีกรเนาะต้องไปอ่า
แม่น
บอกพิธีกร ไปให้เพิ่นบอกดีดีก่อน
ต้องไปบั่นเพิ่นว่าต้องไปบอกพิธีกรอยู่หลังร้าน
ค่ะ อืม
ไปค่อยบอกแล้วเพิ่นก็สิประกาศให้นะคะว่าน้องหรือว่าของกุญจงกุญแจอิหยังก็ตามแต่
อืม
แต่ถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้ก็คือแบบเข้าใจแล้วเพิ่นตกใจ
แม่น ก็หลุโตนเพิ่นค่ะพี่น้องคะ
เออ อืม
ในเรื่องเออ
ลูก
แล้วคนบ่แม่นน้อยน้อยนำเนาะ แล้วก็ล่าสุดก็คือมื้อเช้านะคะ
เออ
ได้ไปเห็นคลิป นี่ค่ะพี่น้องคะ ทาง เฟซบุ๊กท่านหนึ่งนะคะเพิ่นได้เอาลงว่าเหตุเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เออ
เหตุการณ์บ่กาดบ่คาดคิดว่า
อา
เออ เนี่ย เกิดขึ้น
บนเวทีเสียงวิหค
กับเสียงวิหค ค่ะ
โอ๊ยเนาะตกใจหมดทั้งหลือโตนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม ทั้งตกใจทั้งเลือดโตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
ครั้งแรกก็ลูๆเข้ามาแล้วแหล้วนึกว่าสิมา
มาทำร้ายร่างกายบ่จั่งใดเออ
เออ ค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ออกมาบอกว่า เออ นี่ ลูกเสียประกาศให้แหน่เทิงกราบเทิงไหว้แดนเซอร์พี่น้อง โอ้ยแต่อีโตนเพิ่นอยู่ค่ะ
เออ
นี่จะเป็นคลิปนะคะ
ค่ะ
นี่ อ่ะ บอกเลย
นี่ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตปิดเสียงนะคะนี่ค่ะ เสื้อขาวๆกางเกงสีดำ
อืม ค่ะ
โอ้ แล้วแล้วคนที่เป็นนักร้องชายก็คือรีบผลักออก
อ่ะ
เพราะว่าแบบ
นี่ อันนี้คือแบบเพิ่นร้องเพลงแบบหยุดเลย
เอ้ย เออ แบบเทิงไหว้เทิงกราบ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงครับ
ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่น้อง
อ่าแป๊บ
โอ
อืม
นึงอ่า
้
แป๊บนึงครับไอลูกซื้อยังครับ ลูกซื้อยังรัชชานนท์
อืม
ครับผมอันแป๊บนึงนะครับ มัน
อืม
เบิ่งแหน
มันต้องแจ้งวิธีก่รก่อนนะครับผมแมนแลนขึ้นมาจังสี่เด้อครับผม รัชชานนท์นะครับ น้องรัชชานนท์โอ้ยลูกหาย บูขึ้นมาสตกใจเลย
อืม นี่ค่ะพี่น้องคะ
โอ้ยเนาะ
คนก็คือโห่เลยโห่
จะเป็นไรยัง
ค่ะ
เลยแบบ บางคนก็กำลังม่วนอยู่บางคนก็แบบเอ้าเกิดอิหยังขึ้นเนี่ยจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
แม่น ค่ะอืม ต้องขอบคุณคลิปที่เราอ่า
อา
จากพี่นิตยาพรนะคะ ที่ได้เอาลง เพราะว่าคนเบิ่งคลิปนี้เกือบสามแสนแล้ว เป็นคลิปเพิ่นเอาลง
คนเขาตกใจนั่นแหละ เอฟ ซี ก็ตกใจขนาดเราเห็นเรายังตกใจเลยว่าแบบเอ้า
ค่ะ อืม
ทำไมขึ้นมาแบบนั้นแล้วคนที่ตกใจที่สุดก็คือคนที่กำลังร้องเพลงอยู่
ค่ะคอมเมนต์ก็ว่าตกใจเบิดเลยจ้า
เออ
อือ ข้อยตกใจเลยว่าซั้น
อืม
คือสิคิดนำลูกหลายเนาะ
อืม
อืม แล่นว่าแม่นสิตีนักร้องหรือโตนเพิ่นคัก เพิ่นก้มกราบ นี่ค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ เนี่ย
อืม หัวอกคนเป็นพ่อเลาตกใจลูกเลาหายจนลืมคำคำหนึ่งถึงความบ่ถูกต้อง ข้อยเห็นเทื่อแรกข้อยยังตกใจเลย แต่ว่าแต่เลาเมากระโดดขึ้นเวทีไปหยังหั้นนะ อืม
อืม
ส่วนมากก็ที่โตนเลาเพราะว่าลูกเสียเพิ่นก็เข้าใจไงว่า เออ
ลูกผู้หนึ่งเนาะเออ
เด็กหาย
แบบจักสิหาพ้อบ่พ้อก็มีทางเดียวก็คือให้หมอลำประกาศให้นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเลาไปบ่ถูก หรือว่าเลาอาจจะบ่รู้ว่าการที่ต้องให้ประกาศนี่ต้องไปจั่งใดมาจั่งใด
อืม ค่ะ
ค่ะพี่น้อง
อืม แล้วคือมีคอมเมนต์ว่าเข้าใจได้เลยค่ะ ลูกหายหาลูกไม่เจอ เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ทุกคนตกใจคิดว่าจะวิ่งไปทำร้าย ปกติทำการแสดงแบบนี้บ่ได้ขึ้นเด้อบ่เขาบ่ให้ขึ้นเด้อพี่น้องคะ
อืม แม่นค่ะ
ถือว่าเป็นการขัดขวางก่อกวน อืม
อืม
ทั้งรู้ตูนทั้งเห็นใจ อืม
แม่น
ส่วนมาก เอฟ ซี คือต่างแบบตกใจเบิดพี่น้องคะ ทั้งไลฟ์สดอันแม่ๆทั้งไลฟ์สดทั้งหลังอะนะ เพิ่นแล้วเอ้าพากันแบบพิมพ์มานะศูนย์ตกใจเบิดเกิดอิหยังขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นสิมาทำลายร่างกายอันศิลปินบ่ประมาณนี้พี่น้อง
แม่นค่ะ มันก็เป็นการฝ่าฝืนกฎนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าบ่ว่าสิหมอลำคณะใดก็ตามคันแบบแม้แต่สิปีนสิหยังจั่งซี้
อืม ค่ะ
เพิ่นบ่ให้เลยนะคะ สิขึ้นไปเฮ็ดหยังก็ตามแต่เพราะว่าเพิ่นก็ตกใจ
อืม
เพิ่นก็ต้อง
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าดูแลความปลอดภัย
คือจั่งแบบสติ
เออ
คนที่เพิ่นขึ้นมาก็แบบใจมันร้อนรนมันสติแตก่ไปเลยแบบ
เออ แม น
มานำลูกแล้วลูกเสียไปไสในเมื่อแบบอยู่นำกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นดอก
อืม
จักกราบไผแหน่ จักนักร้อง จัก
อืม
แดนเซอร์ เออ
โอ้โฮ เข้าใจ เข้าใจมาก เข้าใจค่ะ ตกใจ ทางไลฟ์สดตกใจแรงว่าซั้น
เออ
โอ้โฮ
ค่ะ นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวในมื้อคืนที่ผ่านมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องที่ไปทำการแสดงของคณะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ ค่ะ
เอิ้นได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดบ่คาดฝันมันสิเกิดขึ้น เออเพราะว่ามันก็เฮ็ดให้คนตกใจนั่นแหละ
อืม
คือเราว่ามานั่นแหละว่า
อืม
คุณจะขึ้นไปทำร้ายร่างกายศิลปินหรือเปล่า เพราะว่าแบบ
ใช่
แล่นเข้าไปเลยแหม
อืม
จากคลิปเนาะ
นี่แหละพี่น้องค่ะถึงเรื่องราว
ค่ะ
ที่อันจั่งใดล่ะลูกเสียบ่
แม่น
เกิดอะไรขึ้นกับเสียงวิหคนั่นแหละ แต่ก็ พอลูกไปเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าพอลูกไปอาจจะ
อัปเดตแหน่เด้อ
อืม นั่นแหละ
แม่นเพิ่นพ้อลูกไปเมื่อคืนน่ะผู้ใดเบิ่งจนเต้ยจนว่านั่น
อืม
เลาพ้อลูกสาวลูกลูกชายเลาไป
อืม
ค่ะ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวมาลองมาล่ำมาสู่พี่น้องฟังเพลงสำนีจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิมาอัปเดตข่าวข่าวมาลองมาล่ำให้พี่น้องได้ฟังใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ